ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาแพ็คพัสดุกันนะ ออเดอร์ก็จะมีแบบประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆนะคะสำหรับล็อตนี้นะ เราจะทำการแจก น้องตัวนี้ด้วยนะคะนี่เลย อันนี้คือเราจะสุ่มแจกนะคะ โดยการจับฉลากนะทุกคน อันนี้ก็คือไม่ได้มีการบอกไว้ก่อนหรืออะไรเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือแบบมาเซอร์ไพรส์เลย นี่นะคะ แต่ละกล่องแต่ละแบบ พัสดุก็จะมีแบบว่าหมายเลขแบบนี้เขียนไว้นะคะ ทุกกล่องเลย นี่นะ ค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราแบบทำเบอร์ครบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนมาสั่งของทั้งหมด 17 ออเดอร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 17 เบอร์นะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 7 นะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนใส่ลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากแจกน้องตัวนี้กันนะคะ ก็คือแบบมาเซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่ได้มีบอกไว้ก่อนเลยนะคะ อันนี้เราจะจับรอบเดียวนะทุกคน เราจะไม่แบบ ไม่โกงนะคะ อันนี้นะ ก็จะได้เป็นเบอร์ 3 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเบอร์ 3 คือกล่องไหนนะคะ
นี่นะคะ จากที่เราได้ดูนะ ก็คือเบอร์ 3 จะเป็นออเดอร์นี้นะคะ นี่เลย ก็เดี๋ยวเราจะใส่ไปให้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทัวร์ออเดอร์กันเลยนะคะ เริ่มกันที่พัสดุแรกนะคะ จะเป็นของคุณมินนี่นะคะ จากจังหวัดปทุมธานีนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรก จะมีเป็นอันนี้นะ เป็นพายชูนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ แรมากๆ เป็นกล้วยของไอบูมนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ มีเป็นกระจกแล้วก็กิฟต์นะคะ ก็ถุงซิปล็อก พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณจตุพรนะคะ จากจังหวัดอุบลราชธานีนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีเป็น UFO น้องแมวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณสุกลการนะคะ จากจังหวัดชลบุรีนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ คือแบบแสงในคลิปนี้อาจจะดูมืดๆนิดนึงนะ เพราะว่าเหมือนฝนบ้านเราจะตกอะทุกคน ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีเป็นน้องเม่นนะ เป็นตัวผู้หญิงนะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณวรางคณานะคะ จากจังหวัดสงขลา อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งนะจะมีเป็น บันคอกี้นะคะ1ชิ้น แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณพรรัตน์นะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกก็จะมีเป็นสมูชี่นะคะ1ขวด ก็เป็นปลาไทกินะคะ แล้วก็อันนี้มีเป็นเซตนะคะสกูชี่เซตนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณปิยธิดานะคะ จากจังหวัด นครราชสีมานะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ แล้วก็ของที่สั่งนะคะ จะเป็นถุงแก้วนะ ทั้งหมด 140 ใบนะคะ แล้วเราก็แถมไปประมาณ 10 กว่าใบเลยแหละทุกคนนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณดียาน่านะคะ จากจังหวัดปัตตานีนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะจะมีเป็นอันนี้นะ เป็นเพนกวินนะคะของ iBoom แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณสโรชานะคะ จากจังหวัด ชลบุรีนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ จะมีเป็นไดโนเสาร์1ชิ้นนะคะ แฮงเกอร์แมว แล้วก็มีเป็น มูมินนะคะ อันนี้เป็นของแถมนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่แจกนะคะ นี่เลย โชคดีมากเลยนะเนี่ย นี่นะ อันนี้เป็นกล่องเบอร์3พอดี พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณพิชยดานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นแฮงเกอร์นะคะ1ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ จะเป็นของคุณจินดารัตน์นะคะ จากจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีเป็นน้องไก่นะคะ ก็อันนี้เป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณกัญญาณัทนะคะ จากจังหวัดกรุงเทพนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ทุกคน ก็คือตอนนี้ฝนที่บ้านเราตกนะ ถ้าแบบมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ของที่สั่งก็จะมีเป็นน้องแบบถังน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีเป็นขนมปัง อันนี้เป็นเซมเบ้นะคะ ขนมเซมเบ้ ก็ตัวนี้เป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณทิตาลีนะคะ จากจังหวัดเชียงรายนะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็คือออเดอร์นี้แบบแน่นมากๆเลยนะ ก็ของที่สั่งนะคะ จะมีเป็นแอปเปิลนะ เป็นของ iBoom นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็มีเป็น ดังโงะนะคะ โดนัท Hello Kitty ก็มีเป็น bun Popular ด้วย ก็มีเป็นหัวสนุปปี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้นะ เป็นน้องหมา 2 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นโดนัท Popular แล้วก็เป็นตัวน้องเม่นนะคะ อันนี้เป็นตัวผู้ชายนะ ก็มีกล้วยนะคะ ของกิววู อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ แบบแน่นๆเลย นี่นะ พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณชัญญาภานะคะ จากจังหวัดนครราชสีมานะ อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็น อันนี้นะ เป็นไอติม แล้วก็มีเป็นบันนะคะ โดนัทแมว แล้วก็มีเป็นคัพเค้กของคาเฟ่ดีเอ็นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ เป็นสครับผิวนะ แล้วก็ประมาณนี้เลย พัสดุต่อมานะคะ เป็นของคุณเกตกาญจนานะ จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็นลิงของคุนิมารุนะคะ 1 ชิ้น มีเป็นน้องหมาชิบะของไอบูมนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็มีเป็นป๊อปคอร์นฟูชิมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณเบญจวรรณนะคะ จากจังหวัดยโสธรนะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ของที่สั่งนะคะ ก็จะมีเป็นเค้กนะ ทั้งหมด3สีเลย นี่นะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นบิงซูนะคะ แล้วก็มีเป็นเพนกวิน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณสายพินนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็นช็อกโกชิพนะคะ อันนี้เป็นตัวสีส้ม แล้วก็มีเป็นไอติมกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็มีลิงคุนิมารุ โดนัท Hello Kitty นะคะ อันนี้เป็นปี 2009 เลยแบบ rare มาก แล้วก็อันนี้เป็นครัวซองนะคะ อันนี้เป็น bun อวกาศนะ ก็มีเป็นโดนัทนะคะ ก็ Little Twin Star ก็นี้เป็น yummy หัวแตงโมนะคะ เอ้ย หัวสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นของแถมนะ นี่เลย พัสดุต่อมานะคะก็จะเป็นของคุณดอกเหมยนะคะ จากจังหวัดเชียงใหม่นะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ ชิ้นแรกก็จะมีเป็น English Bed ของ iBloom นะคะ Soft Roll Bed ของ Cutie แล้วก็มีเป็นนกของ iBloom นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ iBloom ก็เป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ อันนี้เป็นเค้กโรคิตตี้นะ อันนี้ก็ rare นะคะ ปี 2010 ส่วนตัวนี้จะเป็นของแถมนะคะ เป็นกระเป๋าตังค์แบบซูมิโกะนะ แล้วก็มีเยลลี่ไปให้กินด้วยนะ ค่ะ ตอนนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยแน่นๆนะคะ 17 ออเดอร์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนนะ นี่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวล็อตหน้ายังไงก็จะหาของมาแจกอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย